สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษ โดย อาจารย์อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب يسر ولا تؤسر واهدنا سبل السلام ووفقنا لما تحبه وترضاه واصرف عنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่าน ขออัลลอฮ์ทรงได้โปรดเมตตา แล้วก็ประทานความสุขกายสบายใจ ฟื้นหายจากทุกโรคภัย แล้วก็เต็มไปด้วยสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ วัลฮัมดุลิลละห์อันใดก็ช่างนะครับที่มันเกิดขึ้น ทั้งๆที่หลายครั้งมันเป็นสิ่งที่ทุกข์ทรมาน มันเป็นสิ่งที่สาหัสสากรรจ์นะครับ แต่ทั้งหมดนั้นมันจะกลายเป็นสิ่งที่ดีได้นะครับ ถ้าเรามีความรู้สึกดีๆต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความหนักแน่นด้วยความอดทนนะครับ เพราะทั้งหมดนั้นมันเป็นการทดสอบหรือเป็นบททดสอบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีกับปวงบ่าวของพระองค์ และการทดสอบนั้นไม่ใช่ว่าจะต้องลำบากหรือยากเข็ญหรือว่าเจ็บป่วยเสมอไป บางทีทดสอบให้มันมีความสุขกายสบายจนท่วมท้น กลายเป็นฟุ้งเฟ้อไปเลยก็มี นั่นก็ทดสอบอย่างหนึ่ง เหมือนกับในอายะบอกว่าอินนามาอัมวาลุกุมวะเอาลาดุกุมฟิตนะห์คนที่ยากจนก็บอกว่าถูกทดสอบ ถูกทุกข์ทรมาน นั่นก็ส่วนหนึ่ง แต่อินนามาอัมวาลุกุมที่มีอัมวาลท่วมท้นล่ะ ที่มีลูก เยอะ ทั้งชายและหญิง ล่ะ กับคนที่ไม่มีเลยมันก็ทดสอบซึ่งอายะก็ยืนยันอยู่แล้วว่าอินนามะ อัมวาลุกุมวะเอาลาดุกุมฟิตนะ เป็นเครื่องทดสอบอย่างหนึ่ง ที่ได้ทรงโปรดปรานให้ มีการครอบครองทรัพย์สิน ทุกสิ่งทุกอย่างครบครัน ดูซิว่า จะ ทำตัวอย่างไรจะมีความประพฤติอย่างไร อย่างหนึ่ง และมีทายาทมากมายก็เป็น ฟิตนะห์เป็นอิมติฮานทดสอบอีกว่าจะ ดูแลไหวไหม อยู่ในเส้นทาง ของความถูกต้องหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ว่า ยิ่งมีความสะดวกสบาย ทรัพย์สินท่วมท้น หรือมีทายาทมากมายก็ไปคุยเขื่อง อวดชาวบ้านเขา แล้วก็ไปข่มชาวบ้านเขาด้วยกับอำนาจแห่งทรัพย์สินนั้นคงไม่ใช่แล้วนะครับก็จะเป็นต้นเหตุ ของการทดสอบที่ไม่ผ่านก็จะกลายเป็น สอบตกนะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ทั้งหมด ลิลลาฮิมาอาตอวะละฮูมาอาคอต ตามหลักการบอกอย่างนั้นนะครับ เฉพาะอัลลอฮ์ ผู้เดียวนะครับ ในสิ่งที่พระองค์จะทรงให้พระองค์ทรงให้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นตามที่พระองค์ได้ทรงจัดแจงให้นั้น และเมื่อพระองค์จะทรงเอากลับ ก็ให้มันหมดไปหรืองดไม่ให้เสีย ที่เคยได้อยู่ก็ย่อมเป็นได้เพราะละฮูสำหรับพระองค์นะครับลิลลาฮิมาอะตอวะละฮูมาอะคอต นั่นก็เป็นส่วนนะครับที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ ในเรื่องของคนเรานั้นชีวิต ผูกพันนะครับ อยู่กับสองประการ นั่นก็คือความเคลื่อนไหวหรือพฤติกรรมที่จะต้องเป็นไปเพื่อความอยู่รอด แต่ละวัน ปากท้องก็เป็นหน้าที่ของตัวเองแหละครับที่จะต้องเคลื่อนไหวที่จะต้องประกอบกิจให้ได้มาซึ่งปัจจัยยังชีพ แต่ทางศาสนาก็ได้บ่งบอกเอาไว้ว่าให้พยายาม นะครับดำเนินตามส่วนที่ชอบธรรมก็คือฮาลาลถูกต้องตามหลักศาสนาที่อนุมัติไว้ อย่าได้ไปกล้ำกลายกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องหรือสิ่งที่มันเป็นส่วนต้องห้ามฮารอมเด็ดขาดนะครับเพราะสิ่งที่ฮาลาลก็งอกเงยมีบารักัตสิริมงคลถึงแม้ว่าจะน้อยสิ่งที่ผิดฮารอมไม่อนุมัติก็จะเป็นส่วนที่ ไม่เพิ่มพูนถึงแม้ว่าเราจะสมหวังได้มาได้ครอบครองแต่นั่นแหละครับณที่อัลลอฮ์ไม่ให้เพิ่มพูน แถมยังจะพอกไปด้วยบาปหรือโทษแล้วในบั้นปลายก็เป็นสิทธิของเชื้อเพลิงที่จะมาเผาไหม้เหมือนกับในหลักการที่บอกว่ากุลุมานาบะตะมินซุฮตินฟันนารุเอาลาบิฮี ทุกสิ่งทุกอย่างที่งอกเงยขึ้นมาจาก ของที่ไม่ถูกต้องซุฮ โสโครกสกปรกเปื้อน โสโครกสกปรกเปื้อนในที่นี้ไม่ใช่ว่าดูแล้วมันปลอดเชื้อโรคมันถูกต้องตามสุข อนามัย ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเสียทีเดียว ว่าถูกต้องในสิทธิไหม ที่เราจะเอามาบริโภค ที่เราจะเอามานุ่งห่มที่เราจะเอามาเป็นสมบัติของเรา ถูกต้องโดยสิทธิ ไม่ใช่ไปบีบบังคับไปจี้ปล้นลักขโมยละเมิดสิทธิเอามาถึงแม้ว่าจะถูกสุขอนามัยถูกต้องตามสายตาแต่ของนั้นตามหลักการบอกว่าเป็นซุฮ ของที่สกปรก ไม่ชอบธรรมด้วย ทั้งหลักศาสนาศีลธรรมมนุษยธรรม ทั้งหมดล่ะครับเป็นการผิดดังนั้นบทลงโทษจึงหนัก ฟันนารุเอาลาบิฮี ไฟเท่านั้นที่จะ คู่ควรกับสิ่งที่มันเปื้อนเหล่านี้เพราะฉะนั้นทุกคนก็มีหน้าที่ที่จะต้องชำระสะสางส่วนต่างๆนะครับให้มันสะอาดหมดจด ทีนี้ มันครอบครองอยู่แล้วล่ะ มันมีอยู่แล้วล่ะ มันได้มาอยู่แล้วโดยที่ไม่ชอบ เราจะเอาไปเผาทิ้งเสียก่อนเลยได้ไหมศาสนาก็ไม่อนุญาตเหมือนกัน ที่จะไปทำลายทรัพย์สิน ที่มันไม่ใช่ของในตัวของมันเปื้อนเปื้อนนะครับแต่สาเหตุของการได้มาที่มันไม่ถูกป้องต้อง ศาสนาว่าทำยังไง ส่วนนี้ถ้าเราจำแนกได้แล้วว่ามันไม่ถูกต้องก็ต้องเอาไปให้มันหมดจากตัวของเราด้วย ช่องทางที่ถูกต้องก็คือสาธารณประโยชน์นักวิชาการให้ทางออกว่าอย่างนั้นนะครับเอาไปทำสาธารณประโยชน์ให้มันหมดไปหรือไปให้กับผู้ตกทุกข์ได้ยากที่เขาเดือดร้อนพ้นไปจากสิ่งที่เขาเดือดร้อนบาปก็จะพ้นตัวจากเราและสิ่งที่จะเกิดพลานิสงส์ก็จะตามติดมาสิริมงคลที่เราจะได้เรื่องบารักัตเราก็จะได้รับไปเต็มๆด้วยการกระทำที่ผิดนั้นให้มันถูกต้องด้วยข้าวของที่มันไม่สะอาดอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของหลักคำสอนตามสารบบของอิสลามเพราะหลายคนนะครับพอรู้ว่าไม่ถูกต้องก็เอาไปทำลายเอาไปทิ้งเอาไปอย่างนั้นอย่างนี้ในตัวของของนั้นมันไม่ใช่สกปรกนี่ครับแต่วิธีการต่างหากที่ได้มามันไม่ถูกต้อง จากการค้าขายที่ผิดจากการกินดอกเบี้ยจากการพนันนะครับแต่เนื่องจากรู้เท่าไม่ถึงการหรือยังไม่ได้เข้าใจในหลักแต่พอมาเข้าใจแล้วของนั้นมันยังอยู่กับเราเต็มมือทำยังไงจะให้มันหมดไปนักวิชาการให้ทางออกไว้แล้วนะครับชัดเจนว่าให้มันหมดไปในหนทางของกุศลทานเอาไปอุทิศเอาไปทำสาธารณประโยชน์เอาไปช่วยผู้ตกทุกข์ได้ยากให้พ้นที่เขาตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบาก สิ่งร้ายก็จะกลายเป็นดีไปในที่สุดแล้วก็พ้น จากมลทินที่เราจะรับอีกด้วยซ้ำไปวัลฮัมดุลิลลาห์นั่นเป็นความชัดเจนนะครับ บางคนก็ยังนึกเสียดาย ความเสียดายนั้นแน่นอนทุกคนต้องมีอยู่แล้วแต่ไปเสียดายกับของที่ไม่ถูกต้องนั้นมันไม่ใช่ที่ที่จะเสียดายนะครับ ของที่ถูกต้องต่างหากที่เป็นสิทธิต่างหากที่เราจะต้องปกป้องหวงแหนแล้วก็คุ้มครองเพราะเป็นสิทธิที่ถูกต้อง ปกป้องในสิ่งที่เป็นสิทธิถูกต้องอาณาจักรบ้านช่องทรัพย์สินครอบครัววงศกุลนี่ถ้าเรา ต่อสู้ปกป้องสิทธิต่างๆที่ถูกต้องเหล่านี้จนกระทั่งจบชีวิตไปนี่ ผู้ที่ทำเช่นนั้นตกเป็นชะฮีดนะครับ ปกป้องชีวิตตัวเองปกป้องทรัพย์สินของตัวเอง นะครับ ถ้าถูก ทำร้ายจนกระทั่งตายในหนทางของการปกป้องนั้นเป็นชะฮีด ซึ่งชะฮีดนี้ก็จะได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็เป็นชะฮีดเรียกว่าชะฮีดอาคิเราะห์นะครับ แต่ว่าชะฮีดที่อยู่ใน ชั้น วี ไอ พี เลยก็คือชะฮีดที่ เสียชีวิตในสมรภูมิรบศาสนานั่นเอง นี่ก็เป็นส่วนที่หลายคนยังเข้าใจไม่กระจ่างนะครับว่าชะฮีดมันมีสองประเภทชะฮีดที่ คือเสียชีวิตเนื่องจากต่อสู้ในสงครามศาสนา แล้วก็จิตใจก็บริสุทธิ์เพื่อปกป้องศาสนานั่นก็เป็นชะฮีดทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ อย่างกับใน ขบวนของสงครามในอดีตสมัยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ เสียชีวิตกันในการต่อสู้เพื่อ ศาสนานั้นบรรดาชูฮาดะก็ เสียชีวิตไปแล้วจนกระทั่งได้รับ ขั้นณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เข้าสวนสวรรค์ก็ จะถูก ฝังแล้วก็ กลบลงไปในกูโบร์ในสภาพเช่นนั้นเลย นั่นคือชะฮีดดุนยาและก็อาคิเราะห์ส่วนชะฮีดที่ว่าเป็นชะฮีดอาคิเราะห์นั้นอย่างกับเช่น คนที่ มีบุตรแล้วก็คลอดบุตรตายนะ เป็นโรคเรื้อรังอัมพฤกษ์อัมพาตนอน ตลอด ยาวจนกระทั่งเสียชีวิต หรือเป็นโรคระบาดสมมติอัลกอรกอวัลฮัดมาคนที่จมน้ำคนที่อาคารถล่มอะไรในทำนองเนี้ยก็เป็นชะฮีดทั้งหมดแหละครับแต่ว่าชะฮีด อาคิเราะห์นะครับที่อัลลอฮ์จะให้ผลบุญกับพวกเขานั่นก็เป็นส่วนที่ เฉพาะนะครับแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปวัลฮัมดุลิลละห์แต่ไม่ได้หมายถึงว่าอยากจะได้ผลบุญชะฮีดน้ำกำลังเชี่ยวกรากโดดตุ่มลงไปให้มันตายอย่างนี้เขาเรียกว่าฆ่าตัวเองนะครับ พยายามอย่าทำเช่นนั้นเพราะในหลักการของอิสลามห้ามเอาไว้นะครับวะลาตุลกูบิไอดีกุมอิลัตตะลุกะ วะลาตุลกูบิไอดีกุมอิลัตตะลุกะอัลกุรอานว่าไว้อย่างนั้นนะครับอย่าได้ยื่นมือเข้าไปสู่ความพินาศ รู้ว่า อันตรายแน่ตายแน่ก็ยังเข้าไปหาไม่พยายามหลีกเลี่ยงหรือปกป้องอย่างนี้ไม่ใช่นะครับก็ว่ารนไปหาที่นะครับ ก็อย่าได้ทำนะครับเพราะมันค้านกับอายะห์อัลกุรอานุลกะรีมวะลาตุลกูบิไอดีกุมอิลัตตะลุกะอย่าได้ ยื่นมือเข้าไปสู่ความพินาศนะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่าข้างหน้าเป็นอันตรายเราก็ต้องหยุดหรือหลบเลี่ยงซะเดี๋ยวจะบอกเออไม่ไม่ถึงที่ตายก็ไม่ตายไม่ใช่นะครับ ถ้าลงไปก็แน่นอนเลยอายันมาถึงแน่เพราะไฟกำลังไหม้น้ำกำลังเชี่ยวเขากำลังยิงกันตูมตามเราก็วิ่งพาเขาไปอย่าครับ พยายามหลบพยายามป้องกันตัวเองและก็ทรัพย์สินอย่าให้มัน วอดวายพินาศลงไป โดยที่ ไปนึกว่าจะได้ผลบุญนึกเพียงนึกนะครับแต่พฤติกรรมมันไม่ใช่นะครับ พี่น้องครับความสุขจริงๆของคนเรานั้นอยู่ที่ไหนครับบางทีก็ไปปัก เชื่ออยู่กับสิ่งที่เป็นความสมหวังนะครับ บางทีเราสมหวังเนี่ย ก็จริงอยู่แต่สมหวังกับสิ่งที่มันผิด อันนั้นก็ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงเป็นความสุขเพียงโลกนี้นะครับแต่ไปข้างหน้าความสุขนั้นไม่มีอีกแล้วนะครับไม่ได้อีกแล้วมันจะเป็นความทุกข์นะครับถ้าเป็นความสุขที่มันได้มาอย่างไม่ถูกต้องเป็นความสุขที่มันได้มาอย่างที่ไปละเมิดอย่างที่ไป บีบบังคับใช้กำลังหรือว่าข่มขู่อาวุธ อันนี้ก็คงไม่ใช่แล้วครับเป็นความสุขที่หลอกลวงนะครับ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ มันไม่มีอะไรที่จะดียิ่งไปกว่าที่เราจะเคร่งครัดหรือรักษากฎระเบียบโดยเฉพาะเป็นมุสลิมก็รักษากฎระเบียบของอิสลามอย่าได้ไปละเมิดก ข้อบังคับของอิสลามเป็นอันขาดนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ละเมิดกฎข้อบังคับ ของอิสลามนั้นมันก็เหมือนคดีนะครับจะต้องโดนสอบสวนจะต้องโดนชำระโทษเอาความนะครับโดยเฉพาะโทษที่ใหญ่ๆทั้งหลายที่เป็นอัลกะบาอิร คือบาปที่มันหนักนะครับ บาปที่มันหนักก็จะต้องพยายามชำระสะสางอย่าให้มันมากล้ำกลายกับชีวิตของเราในโลกดุนยานี้นะครับและที่มันเกิดขึ้นแล้วก็สามารถจะชำระสะสางได้แล้วก็ปลด โทษเหล่านั้นได้ด้วยกับการเปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็พยายามกลับเนื้อกลับตัวสู่สิ่งที่ดีแล้วเมื่อทำได้สำเร็จก็กมัลลาซัมบะละ ได้ดังเช่นคนที่หมดจดผุดผ่องจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นคุณความดีที่ทางศาสนาได้บอกให้รู้เอาไว้นะครับเพื่อการปฏิบัติเพื่อความถูกต้องและหมดจดเมื่อเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งก็จะผุดผ่องแล้วก็มีแต่ความสุขที่แท้จริงนะครับ ดังนั้นสรุปได้ว่าความสุขที่เรามีในปัจจุบันนี้มันเป็นความสุขชั่วครู่ ความสุขชั่วระยะนะครับแล้วก็ไม่แน่ในความสุขนี้บางทีก็จะกลายเป็นความทุกข์เมื่ออัลลอฮ์ประสงค์จะเอาคืนไปในฉับพลันก็ย่อมเป็นได้เห็นไหมครับอยู่แข็งแรงอยู่ดีๆจู่ๆก็ หมดความแข็งแรงเจ็บป่วยลงกระทันหันก็เยอะแยะไป ร่ำรวยมหาศาลจู่ๆก็ หมดไปไปในพริบตาอย่างกระโดนภัยพิบัติโดนอะไรต่อมีอะไรไฟไหม้มั่งน้ำท่วมมั่งดินถล่มมั่งก็เยอะแยะไปที่เห็นไปก็บอกให้แล้วบอกให้รู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันนี้ เวลาก็คงจะสมควรเพียงเท่านี้นะครับก็ต้องจากลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่อินชาอัลลอฮ์ในรายการต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลดฆอนี บุญมาเลิศ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา